ทุเรียนนั้นถือว่าเป็นราชาแห่งผลไม้นะคะ ตลาดหลักของไทยก็คือตลาดจีนค่ะ ปีหนึ่งปีหนึ่งนะคะ จีนนำเข้าทุเรียนจากทั่วโลกปริมาณกว่า แปดแสน ตันค่ะ โดยร้อยละเก้าสิบนั้นก็คือนำเข้าจากประเทศไทยนะคะ ความต้องการของตลาดจีนที่มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ทำให้เกษตรกรนั้นมีการขยายพื้นที่ปลูกทุเรียนมากขึ้นค่ะ คราวนี้เรียกได้ว่าปลูกไปทั่วประเทศนะคะ นอกจากไทยที่เห็นโอกาสแล้วนะคะ เพื่อนบ้านเราเองค่ะ ไม่ว่าเป็นลาว กัมพูชา หรือว่าเวียดนามเองนะคะ ก็มีการปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ และขณะนี้นะคะ คู่แข่งที่สำคัญก็คือเวียดนามค่ะ เริ่มส่งออกทุเรียนผลสดได้แล้วนะคะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ในเดือนหน้าค่ะ ฟิลิปปินส์นะคะ ก็จะเริ่มส่งออกทุเรียนผลสดไปจีนได้เช่นเดียวกันค่ะ ปริมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ตัน แม้อาจจะยังดูไม่มากนะคะ แต่ก็คู่แข่งเราถือว่าเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นนะคะ ก็คือตลาดจีนค่ะ ประเทศจีนนะคะ ตอนนี้สามารถปลูกทุเรียนได้แล้วนะคะ ที่มณฑลไหหนานค่ะ และก็มีข่าวว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตปริมาณ สองพันห้าร้อย ตันค่ะ ซึ่งปริมาณนั้นอาจจะดูยังไม่เยอะนะคะ แต่ว่า ก็เกษตรกรผู้ส่งออกเบื้องต้นเนี่ยก็ประเมินว่าระยะสั้นก็อาจจะยังไม่กระทบค่ะ แต่ว่าถ้าระยะยาวนะคะ จีนมีการขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้น สามารถพัฒนาทุเรียนพันธุ์ใหม่ๆได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ค่ะก็น่ากังวลนะคะ ว่าอาจจะกระทบกับทุเรียนไทยหรือไม่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไทยเองค่ะที่เป็นแหล่งปลูกทุเรียนรายใหญ่นะคะ แล้วก็มีการส่งออกมากที่สุด ก็จะต้องรักษาคุณภาพทุเรียนเอาไว้นะคะ เพื่อยังคงรักษาตลาดจีนเอาไว้ให้ได้ค่ะ